บางครั้งภาพที่เราถ่ายมา ถึงแม้ว่านางแบบจะงดงามและโพสท่าทางได้สวยอยู่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวในภาพยังน้อยเกินไป ภาพยังดูเรียบๆธรรมดาไม่น่าสนใจ เราลองมาตกแต่งภาพให้ดูดีมีสไตล์มากขึ้นดีไหม เทคนิคนี้จะใช้ภาพต้นฉบับ3ภาพ ภาพแรกคือนางแบบคนที่หนึ่ง แม้ว่าภาพนางแบบจะสวยอยู่แล้ว แต่ฉากหน้าที่เป็นพื้นไม้นั้น เรียบง่ายไม่ค่อยน่าสนใจนัก ภาพต้นฉบับที่สอง เป็นภาพหนังสือที่เปิดกางออก เวลาถ่ายให้ใช้ฉากหลังสีเข้มตัดกันกับสีหนังสือ เพื่อให้ง่ายในการตัดภาพหนังสือออกจากฉากหลัง ภาพต้นฉบับที่สาม คือภาพนางแบบคนที่สอง สเต็ป 01 เปิดโปรแกรม Photoshop แล้วสร้างไฟล์งานใหม่ขึ้นมา เติมสีเข้มเข้มแบบสีของฉากหลังภาพนางแบบคนที่หนึ่ง เพื่อใช้เป็นภาพ background สเต็ป 02 เปิดภาพหนังสือต้นฉบับขึ้นมา สร้างเส้น Selection ขึ้นมารอบๆภาพหนังสือ ตัดภาพหนังสือออกมาจากฉากหลัง ต่อไปลากภาพหนังสือไปวางซ้อนไว้บนภาพ background ปรับขนาดของภาพหนังสือได้ตามต้องการ สเต็ป 03 เปิดภาพนางแบบคนที่หนึ่งขึ้นมา ลากภาพนางแบบไปวางซ้อนไว้เหนือภาพ background และให้อยู่ใต้ภาพหนังสือ ปรับขนาดและขยับเลื่อนภาพนางแบบได้ตามต้องการ เพิ่มเลเยอร์มาสค์เข้าไปที่เลเยอร์นางแบบ แล้วใช้แปรงระบายที่ฉากหลังของนางแบบให้ค่อยๆเลือนหายไป ให้คงเหลือเฉพาะภาพตัวตนของนางแบบเอาไว้ โดยมีหนังสือเป็นฉากหน้า และมองทะลุไปเห็นนางแบบ ต่อไปเราจะเพิ่มแสงสีอีกสักนิด ให้คุณสร้างเลเยอร์ใหม่ใต้เลเยอร์นางแบบ ตั้งสี foreground เป็นสีเหลืองส้ม ใช้แปรงกลมขอบฟุ้งๆนุ่มๆมาคลิกตรงบริเวณขอบเส้นผม จะปรากฏเป็นแสงสีเหลืองส้มขึ้นมาใต้เลเยอร์นางแบบ เปลี่ยนโหมดผสมภาพให้เป็น Lighten แล้วลด Opacity ของแสงลงตามชอบ ต่อไปให้คุณสร้างเลเยอร์ใหม่ใต้เลเยอร์นางแบบอีกเลเยอร์หนึ่ง ตั้งสี foreground เป็นสีฟ้า ใช้แปรงกลมขอบฟุ้งๆนุ่มๆมาคลิกตรงบริเวณขอบเส้นผมอีกข้างหนึ่ง จะปรากฏเป็นแสงสีฟ้าขึ้นมาที่ใต้เลเยอร์นางแบบ เปลี่ยนโหมดผสมภาพให้เป็น Color Dodge แล้วลด Opacity ของแสงลงตามชอบ เสร็จแล้วก็เซฟภาพไว้ใช้งานได้เลย หรือจะลองใช้ภาพนางแบบคนที่สองมาตกแต่งดูบ้างก็ได้ สเต็ป 04 เปิดภาพนางแบบคนที่สองขึ้นมา สร้างเส้น Selection ขึ้นมารอบๆภาพนางแบบ แล้วตัดภาพนางแบบออกมาจากฉากหลัง ต่อไปลากภาพนางแบบไปวางซ้อนไว้เหนือภาพแสงสีเหลืองส้ม และให้อยู่ใต้ภาพนางแบบคนแรก ให้คุณคลิกปิดลูกตาของเลเยอร์นางแบบคนแรก ปรับขนาดและเลื่อนภาพนางแบบได้ตามต้องการ เสร็จแล้วก็เซฟภาพไว้ใช้งานได้เลย หรือจะลองใช้ภาพนางแบบทั้งสองคนมาตกแต่งร่วมกัน สเต็ป 05 ให้คลิกเปิดลูกตาเลเยอร์นางแบบคนแรกขึ้นมาใหม่ แล้วให้เปลี่ยนโหมดผสมภาพของนางแบบคนที่สองให้เป็น Hard Light และลด Opacity ลงตามชอบ เสร็จแล้วก็เซฟภาพไว้ใช้งานได้เลย เราได้เซฟภาพเอาไว้แล้ว 3 ภาพ เพื่อจะได้เลือกเอาภาพไปใช้งานได้ตามต้องการ หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากเทคนิคนี้ สวัสดี